สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆเฮงๆรวยๆนะคะ ประเพณนะคะณปภากร ชาแนลค่ะ วันนี้เราจะมาดูบอนสีนะคะ ว่าทำไมบอนสีเรากัดสีสวยกัดสีไม่สวย เราจะมาดูสาเหตุกันนะคะเพื่อนๆ บางทีบางบอนสีบางชนิดปกติทำไมบ้านอื่นเขาสีสวยจังบ้านเราทำไมสีไม่สวยสีซีดนะคะ วันนี้อยู่กลับมาเร็วค่ะนะคะ ขายของเสร็จก็กลับมาเร็ววันสงกรานต์เนาะ ก็เลยว่ามาทำคลิปว่า เอ๊ะบอนสีหน้าร้อนเนี่ยจะทำยังไงให้สีเขาสวยนะคะ อันนี้เป็นบอนบ้านๆนะคะ ช้างเผือกใบบัวฮกหลง แล้วก็เจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ป้าเพนเอามาไว้หน้าบ้านค่ะ ส่วนนี้เป็นหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ สองฝั่งกำแพงนะคะ ฝั่งนี้เป็นโคโลคาเซียค่ะ อันนี้โดนแดดไหม้หมดเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกบอนสีเสน่ห์จันทร์อะไรก็ว่าไป แต่ว่ามันจะมีไม่เยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นบอนที่เขาเลี้ยงตู้เราก็เอาไว้ในบ้านเนาะ อันนี้คือบอนสีเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆดูสีนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ตอนเขาอยู่ในบ้านสีเขาซีด สีเขาไม่สวยค่ะ นี่นะคะ ตอนเราอยู่ในบ้านเราสีเขาจะซีดกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งใหม่ที่เขามาโตที่นี่นี่เขามาแทงหลอดกันที่นี่เนาะ ก็เพนยกออกมา นี่เห็นไหมคะ สีเขาจะซีด สีเขาจะไม่สวย นี่คือหลอดใหม่ออกมานะคะ บอนสีถ้าจะให้เขาสีสวยเขาต้องได้แดดนะคะ เพื่อนๆเขาจะต้องได้แดดนะคะ แดดจะช่วยเขาชอบแดดชอบฝนนะคะ ชอบชื้น แต่ถ้าอยากให้สีเขาสวยเลยเขาจะต้องได้แดดค่ะ เขาชอบแดดต้องให้เขาโดนแดดบ้างนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราไว้ตรงนี้นี่คือแดดครึ่งวันเลยนะคะ ฝั่งนี้แดดครึ่งวันแต่เป็นครึ่งวันเช้านะคะ เพื่อนๆ ดูช้างเผือกใบบัวค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ เพื่อนๆ สีสวยมากสวยเข้มสวยแบบละมุนละไมเลยนะคะ ถ้าดูข้างนอกกับกล้องป้าเพนมันดูสีไม่ค่อยสวยจริงๆเขาแดงกว่านี้นะคะ ดูในกล้องเหมือนสีชมพู แต่ตัวจริงเขาจะออกสีชมพูแดงๆนะคะเพื่อนๆ ละมุนละไมสีละเมียดเลยล่ะค่ะ แล้วใบเขาบางๆ ช้างเผือกใบบัวใบสวยมากค่ะ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาได้แดดค่ะ ได้แดดได้อากาศที่เขาชอบ เพราะพวกนี้เขาเป็นบอนบ้านเขาอึดถึกทนนะคะเพื่อนๆ เขาชอบอากาศแบบนี้ ถ้าเราไปไว้เขาในร่มเลย หรือว่าร่มลำไร เขาอยู่ได้ค่ะ แข็งแรงเหมือนกัน แต่เขาจะกัดสีไม่สวยนะคะ อย่างเงี้ยเจ้ากรุงไกรเซอร์เห็นไหมคะ เม็ดเล็กๆ ก็กัดสวย สีชมพูสวยเลยค่ะ ปกติถ้าอยู่ในบ้านน่ะ เม็ดสีชมพูเขาจะซีดๆ อย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ย อันนี้เห็นไหมคะ ทับทิมเม็ดแดง เม็ดไม่แดงค่ะ เม็ดซีด พอมาอยู่ที่ข้างนอกนี่หลอดล่าสุดนะคะ อยู่ข้างนอกเห็นไหมคะ เม็ดเริ่มแดงชัดเจน กระดูกก็แดงชัดเจน ใบจริงเขาสีแดงกว่าในกล้องค่ะเพื่อนๆนะคะ กล้องสีเขาออกจะซีดๆนิดนึง แต่ใบจริงๆเขาจะออกเป็นกระดูกสีแดง เม็ดสีแดงเลยนะคะ ในกล้องดูเป็นสีชมพูเนาะ สวยค่ะสวยชัดเจนเลยแต่นี่คือตอนที่เขาอยู่ในร่มนะคะแดดรำไร เราเอาไว้ในบ้านเนาะ ได้แค่นี้ค่ะสีซีดสีไม่สวยแต่เขาแข็งแรงนะเขาแข็งแรงค่ะเพราะพวกนี้เขาชอบน้ำเนาะ แต่อยากให้สีสวยต้องเอามาไว้แดดค่ะเพื่อนๆต้องให้เขาโดนแดดบ้างอย่างอีเหนาเหมือนกันพอหัวเขาแก่เขาโดนแดดโดนอยู่กับแดดอยู่กับลม เนี่ยเขาก็กัดสีเลยนะคะเนี่ยอย่างสาวน้อยปลาแป้งค่ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นไอ้ที่เราตัดใบไปนะคะ ตัดไปแล้วก็แคะตาไปปลูกแล้วบ้างเขาก็ติดแล้วเราปล่อยให้เขาแตกหน่อแตกกอขึ้นมาเห็นไหมคะแตกหน่อแตกกอออกไปมาเขากัดสีเลย นี่เขาอยู่กับแดดเลยนะคะป้าเพนก็ฝังไว้อย่างนี้เลยวางไว้ ฝากไว้กับอีเหนาเนี่ยค่ะ แตกหน่อแตกกอหมดแล้วค่ะตอนนั้นป้าเพนถ่ายตอนกลางคืนไม่เห็นเนาะ เนี่ยเห็นไหมแทงหน่อเต็มเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะได้เป็นพุ่มเป็นกอนะคะต้นนี้ นะคะถ้าอยากให้บอนสีสีสวยต้องเอาไว้กับแดดนะคะเพื่อนๆต้องให้เขาได้แดดบ้างนะคะเพราะสีเขาจะสวยสีเขาจะสด มีฮกหลงนี่แหละค่ะที่ต้นเขายังอ่อนหัวเขาก็ยังอ่อนแล้วก็ฮกหลงนี่ออกมาชอบกัดสีเขียวก่อนนะใบจะเป็นสีเขียวแต่เขาเริ่มกัดแดงแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่ใบล่าสุดเนี่ยค่ะนี่ก็หลอดล่าสุดนะคะนี่ เขาเริ่มกัดแดงออกมาตั้งแต่โคนมันแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ตั้งแต่ตรงนี้เขาจะเริ่มกัดแดงออกไปฮกหลงเขาจะเริ่มกัดตั้งแต่นี้ออกไปนะคะ แตกหน่อแตกกอเต็มเลยค่ะแต่ถ้าอยากให้เขากัดสีเร็วนะคะ ตัดจอมค่ะ แยกจอมออกไปปลูกแล้วก็ฝังหัวเขาให้เขาอยู่แบบนี้ เนี่ยนะคะ ตัดตรงนี้ออกค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ ถ้าเราอยากให้บอนสีแตกกออย่างฮกหลงอยากให้เขาแตกสีเราตัดตรงนี้ออกนะคะสมมุติหัวเขาเราตัดตรงนี้ออกเป็นจอมเราไปฝังแล้วเราปล่อยเขาไว้เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อแตกกอแบบนี้ออกมา หัวเขาแก่ใบเขาออกมาก็จะกัดสีเลยนะคะถึงจะไม่กัดเข้มเต็มใบแต่เขาก็จะกัดสีนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะนะคะแล้วเราก็ไว้กลางแดดอย่างนี้แหละค่ะต้นไม้พวกนี้เขาชอบแดดค่ะ ตาน้อยปะแป้งช้างเผือกใบบัวฮกหลง เจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนกกระทาพวกนี้ก็เป็นบอนบ้านบอนใต้นะคะ เป็นบอนบ้านนะคะส่วนใหญ่อย่างนกกระทาเนี่ยเขาก็มาจากใต้ซะเยอะอย่างสาวน้อยปะแป้งเห็นไหมคะเขากัดสีตรงนี้เขาก็ได้แดดใบเล็กๆก็กัดสีหมดเลยนะเพื่อนๆ เห็นชัดเจนเนี่ยเขาก็เริ่มชัดเจนนะคะตอนอยู่ในบ้านเขาก็ซีดอย่างนี้นี่ นะคะเพื่อนๆตอนอยู่ในบ้าน นะคะสีเขาก็เริ่มชัดขึ้นค่ะสีกระดูกสีเม็ดเขาก็เริ่มชัดขึ้นนะคะ เนี่ยนี่ก็สาวน้อยปะแป้งที่เราแคะหน่อมาจากต้นเมื่อกี้แล้วค่ะที่กำลังแตกหน่อเนี่ยค่ะ อันนี้เราแคะหน่อเข้ามานี่เขาก็แทงอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆพามาดูสาเหตุว่าทำไมเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเราเลี้ยงบอนสีแล้ว บอนสีเราสีมันไม่สวยเหมือนเขานะ ทำไมสีมันไม่สดเหมือนเขานะเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แดดค่ะแดดเป็นสำคัญเลยนะคะบอนสีชอบแดด แต่ว่าไม่ใช่แดดจัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเขาอาจจะตายได้เหี่ยวได้เนาะเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆอยู่ในที่โล่งเลยก็ต้องมีสแลนนะคะ มีสแลนกรองแสงให้เขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปค่ะนะคะแต่ของป้าเพ็งเขาได้ร่มกำแพงนะคะเขาก็จะได้แดดแค่ครึ่งวันอีกบ่ายเขาก็จะไม่โดนนะคะแล้วเราก็ไม่เคยให้เขาขาดน้ำนะคะเพื่อนๆเขาจะชุ่มอยู่ตลอด และอีกอย่างหนึ่งก็คือตู้อบค่ะเพื่อนๆถ้าอยากให้สีสวยสดใสก็ตู้อบอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะอันนั้นสีสวยแน่นอนค่ะสดเลยนะคะแต่ป้าเพ็ญไม่มีตู้อบป้าเพ็ญใช้ถุงอบ แกะออกมาวันนี้ชินบัญชรสีสวยมากค่ะเพื่อนๆนะคะ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวกับบอนสีหรอกค่ะ ภูมิใจนำเสนอ เพราะผักชีในตะกร้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> ป้าเพ็ญเพิ่งหัดทำ อันนี้เป็นตะกร้าแรกค่ะขึ้นทุกต้น หน้านี้มันขึ้นง่ายด้วยมั้งคะเพื่อนๆนี่เพราะในตะกร้าค่ะเดี๋ยวเขาโตเต็มที่เป็นใบผักชีชัดเจนแล้วป้าเพ็ญจะมาให้ดูเนาะสวยมากค่ะนี่ เอาเอาตะกร้าครอบไว้ค่ะรดน้ำแล้วมันล้มค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้กรีนโอ๊กค่ะ กรีนโอ๊กนะคะผักสลัดนะคะ น้องล้มหมดเลยเพราะป้าเพ็ญรดน้ำใช้บัวรด เดี๋ยวจะต้องหาอะไรที่เป็นแบบหยอดๆเอานะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวโตกว่านี้ก็ต้องแยกค่ะเพราะกรีนโอ๊กเขาต้นใหญ่ นี่ค่ะเพราะในตะกร้าเอาไว้กินค่ะเพื่อนๆผักปลอดสาร ทำเองกินเองป้าเพ็ญชอบกินผักชีส่วนกรีนโอ๊กนี่เราก็ลองเพาะดูถ้ามันดีมันได้เราก็จะเอาไปแบ่งไปแจกเพื่อนๆกันค่ะ โอเคค่ะวันนี้พามาดูเรื่องบอนสีเลยให้ดูเรื่องผักชีด้วย เห็นไหมคะสีสวยค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะสวัสดีค่ะ